ทางวงการลูกทุ่งร้อนฉ่าเลยทีเดียวครับเมื่อนักร้องดังอย่างตั๊กแตนชลดานี่แหละครับได้โพสต์เตือนทำนองว่าฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งโดยเธอนั้นครับได้ระบุข้อความครับว่ามีกระเทยรักเพื่อนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งรักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตารักแบบฉุดกันลงเหวเพื่อนมีความคิดเลวๆกระทำกับรุ่นพี่แบบเฮียๆแทนที่จะดูเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเพราะอะไรแต่กลับเข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตาแน่นอนครับว่างานนี้เนี่ยชาวเน็ตนั้นต่างพุ่งเป้าไปถึงนักร้องดังอย่างจ๊ะนงผณีและเพื่อนสนิทอย่างเอมวิทวัฒน์หรือว่าเอมตามใจตุ๊ดนั่นเองว่าใช่ทั้งคู่หรือเปล่าเพราะโยงไปที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจ๊ะนงผณีนั้นได้เคลื่อนไหวมีดราม่าโดยระบุข้อความว่าจบนะคะอักษรย่อจอไม่ทะเลาะกับใครค่ะส่วนเรื่องแชทลับใครมีส่งมาเลยเพราะเจ้าตัวเอมเองก็ไม่พูดถึงพี่เขาเลยค่ะไม่เคยเจอกันด้วยอย่าโยงอย่าพิมพ์สนุกกันไปนะคะคนโดนโยงไม่สนุกจ้าและล่าสุดนะครับตั๊กแตนชลดานั้นนะครับก็ประกาศยุติศึกด้วยการโพสต์ข้อความดังต่อไปนี้ครับมีหลายคนเรียกร้องให้แตนออกมาพูดกลับได้ค่ะเมื่อวานแตนถือว่าแตนได้โพสต์ตักเตือนคนคนนั้นไปแล้วและหลังจากที่แตนโพสต์ไปก็ไม่ได้มีการพูดยอมรับว่าเป็นฉันเองค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการบอกได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาคงไม่ได้อยากมีปัญหากับแตนแล้วเพราะฉะนั้นแตนก็จบเรื่องนี้โดยไม่เอ่ยชื่อว่าเขาเป็นใครเพราะเขาอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นและเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วก็เป็นไปได้การให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญเพราะตัวแตนเองก็มีทุกมุมเช่นกันขึ้นอยู่ว่าจะใช้มุมไหนกับใครถึงแม้ว่าแตนนั้นไม่ได้เรียนการแสดงมาโดยตรงแต่ถ้าจะให้แตนแสดงกลับแตนก็คิดว่าแตนทำได้ดีไม่แพ้ใครแน่นอนในด้านการแสดงนะคะและถ้าหลังจากนี้คนกลุ่มนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนี้ทำแบบนี้ให้แตนเห็นให้แตนรู้สึกอีกรอบหน้าไม่แค่พูดลอยๆแล้วแฮชแท็กร้ายสุดคือต้นเหตุนะคะไม่ใช่ปลายเหตุถ้าใครไม่เข้าใจให้ย้อนไปดูโพสต์เก่าของแตนและก็ทีมงานช่วงเดือนเมษาพฤษภาแฮชแท็กขอบคุณทุกการ support จากทุกคนนะคะเรียกว่าดราม่าวงการลูกทุ่งที่หลายคนจับตามองนั้นก็จบแบบเคลียร์ทีเดียวชัดทั้งสองฝ่ายจบศึกดราม่าโพสต์ลอยๆหนึ่งกลุ่มจ้า
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ